กับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องหมู่ซ้ำและ พี่น้องตำบลบ่อหินทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้รับ หน้าที่จากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อหิน นายกธรรมฤทธิ์เข้าบาทนะครับ ก็ทางนายกให้ผมลงพื้นที่มาสำรวจถนน ตุกไส้ของหมู่ซ้ำนะครับ เพื่อจะ เอาไปดำเนินการและก้าวเข้าเป็นเพื่อจะได้ทำประโยชน์ให้กับชาวบ้าน บุกเบิก ถนนโลกรัง หรือ ถนนคอนกรีต และลาดยาง นะครับ ครับ วันนี้นะครับเซ่เซ่ซ้ายนะครับ ไส้ตุงยางโอยหนึ่งไส้ ไส้บานเมืองไม่หนึ่งไส้และกา ไส้ เข้าตุงหลกลมหนึ่งไส้ และกาไส้บาน กลางครับแต่ไส้บานกลางมันมาติดอยู่นิดนึงครับก็ ถ้า ไม่มีทางครับต้องเคลียร์กันต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ หวังว่าพี่น้องคงจะ ได้ประโยชน์สิ่งที่ พวกเราได้ลงพื้นที่ในวันนี้นะครับเพื่อเอาไปดำเนินการบรรจุเข้าในแผนก็ เราสามารถ ทำ ถนนทุกสายได้นะครับ โครงการถ้าเมื่อเราในไม่ได้บรรจุไปในแผนก็เราไม่สามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าเราไปบรรจุไว้ เราสามารถทำได้เลยนะครับทำได้เลยเพราะตอนนี้ทางนายกก็เน้น เน้นย้ำนะครับว่า สำรวจทุกพื้นที่เลยก็ได้ทำเลยนะครับกับขอบคุณทุกท่านที่รับชม และที่ติดตามนะครับ ก็ขอบคุณท่านนายกธรรมฤทธิ์เข้าบาทเป็นอย่างสูงนะครับ และก็ที่ขาดไม่ได้ก็ขอขอบคุณ ทางช่างอบตบ่อหินช่างอีทและก็ ช่างเสื้อนะครับที่มา ลงพื้นที่ในวันนี้นะครับก็ให้ทุกทุกท่านจง อายุยังยืนและก็ปลอดจากโรคภัย โควิดที่ประสบอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ก็สวัสดีครับ